สวัสดีค่ะ ห้าโมงเย็นถึงหนึ่งทุ่มสิบนาทีค่ะ พบกันที่นี่ทางสถานีฟ้าวันใหม่กับรายการข่าวฟ้ายามเย็นนะคะ อยู่กับหนิงนันทิญา จิตตโสภาวดีค่ะ
ผมปูจิตกร บุษบาครับ
ต้นวรเทพสุวัฒนพิมพ์ครับ
ครับ คุณต้นจะทำยังไงถ้าแฟนเก่าแฟนใหม่นัดไปเคลียร์กัน และระหว่างที่เคลียร์กันปัญหามันไม่จบ แฟนเก่าก็เลยตัดสินใจวิ่งลงน้ำให้แม่น้ำมันพัดไป
ฆ่าตัวตาย
ผู้ชายก็ตัดสินใจลงไปช่วยเธอ แล้วก็หอบกันขึ้นมาร้องไห้ร้องห่ม
ค่ะ ค่ะ
เยแฟนใหม่เห็นว่าโอ๊ยเขารักกันจังเลย แล้วเราเป็นอะไร
อือ
วิ่งลงน้ำอีกคนหนึ่ง
อ้าว จะพิสูจน์รักแท้
ฝ่ายผู้ชายหมดแรงแล้วจากการช่วยคนแรกและช่วยคนนี้ไม่ได้ในที่สุดเสียชีวิต
โอ้ยตายล่ะ
นี่เกิดที่ประเทศจีนนะฮะ
พี่ต้น
อย่างแรกและอย่างเดียว
อืม
ผมจะไม่นัดเคลียร์ริมแม่น้ำ
<laughs> นึกจะพูดว่าอย่างแรกและอย่างเดียวผมจะไม่คบใครซ้อนกันสองคน
<laughs> เออ ซ้อนกันอืม
ผมจะไม่นัดเคลียร์ริมแม่น้ำเด็ดขาด
โอ้โห
<laughs> ก็เป็น
นี่เรื่องจริงใช่ไหมคะ
เรื่องจริงฮะ เป็นข่าวในหมวดข่าวต่างประเทศวันนี้ อ่านแล้วมันก็อนิจจังกับชีวิตนะเนาะ
อื
อืม
ความรักที่มันไม่เรียงลำดับนะ
ม
โถผมก็นึกว่าอนิจจังสถานที่มีตั้งเยอะแยะสวนสาธารณงสาธารณะก็นัดเคลียร์กันไป
ค่ะไม่จัดการ
<laughs> อืม
ที่
ใครจะคิดล่ะว่าผู้หญิงจะประชดด้วยการวิ่งลงแม่น้ำอ่ะ
อย่างนี้เวลาจะเอาใครเป็นแฟนเนี่ยถามก่อนว่ายน้ำเป็นปะถ้าว่ายน้ำไม่เป็นไม่เป็น
ครับ
งั้นเลยเหรอ
ไม่เอาไม่เอา
แล้วเรื่องอื่นไม่เป็นไร
อืม
เอาเรื่องว่ายน้ำเป็นไว้ก่อน
โธ่เชื่อเถอะมันไม่มีหรอกเหตุการณ์นี้ มันมีอยู่แค่ไม่กี่ทีในโลกหรอก
อ่ะค่ะ เราไปกันที่โรงพยาบาลฮะ
สมุยฮะ ไปสมุยฮะ
ไปสมุยก่อน
อ๋อ ไปสมุยอ่ะเชิญค่ะ
อืม สมุยครับ
ค่ะ
ก็โปรแกรม สี่ วัน สาม คืนตามรอยท่านพุทธทาส กรุงเทพ ภูมิเรียงสุราษฎร์ธานี แล้วก็เกาะสมุย สุราษฎร์ธานีเช่นเดียวกัน ช่วงวันหยุดยาววันรัฐธรรมนูญ
ค่ะ
สิบถึงสิบสาม ธันวาคมนะครับ ฟังดูเหมือนคนจองมาเยอะแล้วก็จริง แต่คนจ่ายน้อยมาก เพราะฉะนั้นเราไม่นับ
อ่า
ไม่นับการจองที่ยังไม่มีการโอนสตางค์มา
หนิงมีข้อมูลใหม่ล่าสุดจำได้ไหมคะ
ครับ
ก่อนหน้านี้ที่บอกว่ามีคนจองเนี่ยเต็มร้อยเลยนะคะจ่ายเงินมาสิบคน
ครับ ครับ
ปรากฏว่าเมื่อเราทวงโทรศัพท์ไปบอกว่าตกลง confirm ไหมคะ รบกวนโทรศัพท์รบกวนจองเงินด้วยค่ะปรากฏว่าคน
ครับ
cancel ไป สามสิบ ที่นั่งค่ะ
นั่นแปลว่าวันนี้ท่านเติมเข้ามาได้เต็มที่เลย สามสิบ ที่นั่งนะครับ
ค่ะ
เราไปไหนกันบ้าง เราไปตามรอยอาจารย์พุทธทาสที่ ตำบลพุมเรียงอำเภอไชยาก่อนเพราะว่าจุดเริ่มต้นของการบวชและก็การตั้งวัดทานน้ำไหลหรือสวนโมกขพลารามเนี่ยมันมีลำดับของการเกิดนะฮะเราก็จะไปตามรอยดูเลยว่าเกิดขึ้นมาได้อย่างไรและแน่นอนนะครับเราก็ต้องไปที่สวนโมกในปัจจุบันด้วยนะครับหลังจากนั้นก็จะไปที่ท่าเรือดอนสักเพื่อจะข้ามไปเกาะสมุยแล้วก็ไปที่ลานเวียงธรรมนะครับที่เกาะสมุยนั้นก็จะเดินทางด้วยเรือเร็วพิเศษเช่าเหมาลำใช้เวลาเพียงแค่หนึ่งชั่วโมงเท่านั้นซึ่งเกาะสมุยก็ถือว่าเป็นเกาะสวรรค์ที่ชาวไทยชาวต่างชาติรู้จักกันดีถึงความงดงามและที่สำคัญก็คืออาหารอร่อยมากนะครับอันนี้คุณวิทเยนมุตตามระรับประกันด้วยตนเองนะฮะ
เอาหุ่นเป็นตัวประกัน
<laughs> วันนี้แกไม่อยู่ออฟฟิศใช่ป่ะ <laughs>
รู้สึกจะอยู่นะคะ
นอกจากนี้แล้วก็จะพาไปชมมินิคอนเสิร์ตของคุณจุ้ยสุบุญเลี้ยงซึ่งเป็นคนสมุยนะครับแล้วก็จะไปสัมผัสกับลานเวียงธรรมซึ่งเป็นสถานที่ที่หลวงลุงกำนันก็คือพระสุเทพประภากโรแล้วก็พระที่ไปบวชที่สวนโมกนั้นได้ใช้เป็นที่นั่งสมาธิเจริญภาวนาและเทศนาธรรมในระหว่างที่ท่านมาจำพรรษาที่เกาะสมุยนะครับอันนี้ก็เป็นโปรแกรมคร่าวๆใครอยากได้รายละเอียดและตัดสินใจแล้วว่าฉันจะเป็นหนึ่งในสามสิบที่ที่เหลือให้จงได้อย่าปล่อยให้เวลาเนิ่นนานไปรีบโทรมานะครับศูนย์ สอง สาม ศูนย์ แปด ศูนย์ ห้า ห้า ห้าครับศูนย์สอง
ค่ะ
สาม ศูนย์ แปด ศูนย์ ห้า ห้า ห้าวันนี้ก็บอกเขาว่าจองและลงชื่อไว้พอพรุ่งนี้ก็ดำเนินการโอนเงินสิทธิ์ของท่านในการจองก็สมบูรณ์แบบ
ค่ะ รวมถึงอีกหลายสิบท่านที่จองไว้แล้วก็ยังไม่ได้โอนเงินด้วยนะคะ ณ ตอนนี้เนี่ยมีผู้โอนเงินมาทั้งหมด สี่สิบ ท่านด้วยกัน
ครับ
นะคะ แต่ก็ยังมีคนที่จองไว้แล้วก็ยังไม่ได้จัดการ ก็รบกวนนะคะ ศูนย์ สอง สาม ศูนย์ แปด ศูนย์ ห้า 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 ถ้าหากว่ายังไม่ได้เลขที่บัญชียังจดไม่ทัน โทรศัพท์มาสอบถามน้องๆ
โทรมาใหม่ได้
call center ได้ตลอดเวลาจนถึง สี่ทุ่มเลยนะคะ น้องๆ พร้อมที่จะให้รายละเอียดอย่างเต็มที่ค่ะ
ไอ้ตรงนี้สนุกมากเลยโรงเรียนสอนลิงเนี่ย <laughs> ครับ
อืม ลิงน่ารักค่ะแสนรู้
ฮะก็รีบโทรมากันละกันนะครับ
นะคะ โอ๊ยนั่งดูสิ
เพราะหลายๆคนบอกว่าอุ้ยเต็มแล้วไม่อยากไม่อยากไปแต่ว่านึกว่าเต็มแล้วเพราะฉะนั้น
สามสิบ คนวันนี้ได้สบายๆเลยครับ
วันนี้ชัดๆเลยนะครับ พี่โทรมาเลยครับพี่แม่แม่อืม
ค่ะ
ฮะ
<laughs> พี่แม่แม่แปลว่าอะไรแม่แม่
แม่แม่ เร็ว
อ
อ๋
ๆแม่แม่
ืม
อ
ค้าเตียงไหลนะอืม
อืม ค่ะ
วันนี้ก็มีเรื่องดีๆเกิดขึ้นที่ศาลาศิริราชร้อยปีโรงพยาบาลศิริราชนะครับได้มีตัวแทนจากหน่วยงานต่างๆผู้นำชุมชนนักเรียนนิสิตนักศึกษาแล้วก็ประชาชนทั่วไปทั้งในกรุงเทพมหานครและต่างจังหวัดได้พร้อมใจกันนำพานดอกไม้แจกันดอกไม้พวงมาลัยแล้วก็สิ่งของต่างๆมาทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายพร้อมลงนามถวายพระพรพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวให้ทรงมีพระพลานามัยสมบูรณ์แข็งแรงยิ่งยิ่งขึ้นมีพระชนมพรรษายิ่งยืนนานเพื่อที่จะเป็นที่ยึดเหนี่ยวใจของเหล่าพระสงฆ์นิกรชาวไทยตราบนานเท่านานเช่นชมรมลูกเสือชาวบ้านจังหวัดนครศรีธรรมราชนายกเทศมนตรีนครแหลมฉบังจังหวัดชลบุรีพร้อมคณะผู้บริหารและสมาชิกเทศบาล กรมพระธรรมนูญเขตพระนคร กรุงเทพมหานคร มูลนิธิหล่มสักประชานุเคราะห์จังหวัดเพชรบูรณ์ ที่สะดุดตาของสื่อมวลชนหน่อย ก็คือนายฮายากาวะมาซารุ ซึ่งเป็นชาวญี่ปุ่นครับ คนนี้เป็นประธานบริษัทไทยนิจิอินดัสทรีจำกัดจังหวัดลำพูน ได้ทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายนกกระเรียนกระดาษจำนวน หนึ่งพัน ตัว โดยนายฮายากาวะก็บอกว่าผมอยู่ประเทศไทยมา ยี่สิบสี่ ปี มีครอบครัวเป็นคนไทย รู้สึกซาบซึ้งในพระมหากรุณาธิคุณ จึงได้ร่วมกับพนักงาน สามร้อย คน ช่วยกันพับนกกระเรียนจำนวน หนึ่งพัน ตัวนำมาทูลเกล้าถวาย ซึ่งใช้เวลาในการพับ สาม วัน ส่วนที่พับนกกระเรียนมาทูลเกล้าถวาย เนื่องจากตามความเชื่อของชาวญี่ปุ่น นกกระเรียนหรือว่าซูรุนั้นถือเป็นนกศักดิ์สิทธิ์ เป็นสัญลักษณ์ของการมีอายุยืนยาว สุขภาพดี เมื่อพับนกกระเรียนไปให้ผู้ที่กำลังป่วยอยู่ ก็จะหายป่วย ผมกับพนักงานจึงได้ร่วมกันพับนกกระเรียนมาทูลเกล้าถวาย พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ให้ทรงหายจากพระอาการประชวรโดยเร็ว และขอให้พระองค์ท่านทรงมีพระพลานามัยที่แข็งแรงด้วยครับ
ครับอืม
น่าปลื้มใจนะคะเวลาที่เราได้เห็นชาวต่างชาติที่เขามาอยู่ในเมืองไทยแล้วก็รักพระเจ้าอยู่หัวขนาดนี้นะคะ
ครับ ครับหลายคนคงได้ยินเรื่องซาดาโอะกับนกกระเรียนพันตัวนะครับ
ค่ะ
ก็เป็นเด็กสาวที่ได้รับพิษภัยจาก กัมมันตภาพรังสี แล้วก็เป็นมะเร็ง
อืม
ตอนนั้นเธอก็รักษาตัวท่ามกลางการเอาใจช่วยของคนในประเทศญี่ปุ่น ก็เลยช่วยกันพับนกกระเรียนพันตัวเพื่อขอให้เธอนั้นหายป่วยนะครับ แต่ว่าท้ายที่สุดแล้วเธอก็เสียชีวิตลงนะครับ เรื่องนี้ก็เลยเป็นเรื่องที่ติดอยู่ในสังคมญี่ปุ่นว่าเวลาเราต้องการที่จะเอาใจช่วยใครก็ตาม หรือจะอวยพรใครก็ตามให้เขามีอายุยืนยาวและสุขภาพดีก็จะนิยมพับนกกระเรียนพันตัวไปให้ครับ
ฮะ
ค่ะ มาติดตามเรื่องของการเมืองกันค่ะ วันนี้ได้รายชื่อครบเรียบร้อยแล้วนะคะ ในสัดส่วนของคณะกรรมาธิการยกร่างรัฐธรรมนูญจากคสช.และก็ครม.รวมถึงประธานคณะกรรมาธิการยกร่างทั้งหมด สิบเอ็ด คน มาดูรายชื่อกันในแต่ละส่วนกันเลยนะคะ สัดส่วนของคสช.ทั้งหมด ห้า คนค่ะ ก็เป็นไปตามโผนะคะมีคุณสุจิตบุญบงการอดีตตุลาการศาลรัฐธรรมนูญ คุณจรูญอินทจารย์อดีตประธานศาลรัฐธรรมนูญ คุณประสบสุขบุญเดชอดีตประธานวุฒิสภา คุณบรรเจิดสิงคเนติ คณบดีคณะนิติศาสตร์คณะสถาบันบัณฑิตพัฒนาบริหารศาสตร์หรือนิด้า และคุณกฤษไกรจิติเอกอดีตเอกอัครราชทูตหลายประเทศเลยค่ะ ส่วนของครม.ค่ะ สัดส่วนทั้ง ห้า คนนะคะ มีนายนครินทร์เมฆไตรรัตน์อาจารย์คณะรัฐศาสตร์มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ นายเจตโทนวนิก คณบดีคณะนิติศาสตร์นะคะ มหาวิทยาลัยธุรกิจบัณฑิต นายปกรณ์ปรียากรอดีตสมาชิกสภาร่างรัฐธรรมนูญ นายแพทย์กระแสชนะวงศ์อดีตรัฐมนตรี และนายวิชัยทิตะภักดี สมาชิกสภาที่ปรึกษาเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติ ส่วนประธานค่ะ ก็คือคุณบวรศักดิ์อุวันโน เป็นไปตามที่มีการคาดการณ์เอาไว้
อันเนี้ยตามโผจริงๆครับ
ค่ะ <laughs> มีโผแล้วนี่มีโผ
<laughs> มีโผจริงๆนะอันนี้นะ
นะคะ ผู้สื่อข่าวไปสอบถามพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาค่ะ ว่า เอ่อ ได้ คณะกรรมาธิการยกร่างแล้วเนี่ยเป็นยังไงบ้างรวมถึงคุณบวรศักดิ์อุวรรณโณด้วยนะคะพลเอกประยุทธ์ก็ตอบว่า คุณบวรศักดิ์ไม่เด่นตรงไหนหรออืมและที่ตั้งมาเนี่ยก็ไม่ได้ตั้งตามสื่อมวลชนด้วยแต่ว่าตั้งตามมติที่ประชุมยืนยันว่าทุกคนนั้นเป็นกรรมาธิการที่เก่งทั้งหมดสามารถเป็นประธานได้และประธานกรรมาธิการก็ใช่ว่าจะสั่งการที่ประชุมได้นะคะรวมทั้งตนเองก็ไม่สามารถไปสั่งการได้เพราะการตัดสินใจนั้นต้องอยู่ที่มติของคณะกรรมาธิการยกร่างรัฐธรรมนูญทั้งหมดค่ะฟังเสียงพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชากันค่ะ
ก็ตั้งสิบ สิบเอ็ดท่านเนี่ยที่ว่าเนี่ยก็รู้จักกันอยู่แล้ว เป็นบุคลากรเป็นผู้ที่มีความรู้ความสามารถทางด้านกฎหมายอยู่แล้ว ผมคิดว่า ก็น่าจะช่วยกัน แต่ประเด็นสำคัญก็คือว่า คณะกรรมาธิการ ร่างรัฐธรรมนูญเนี่ยก็ต้องฟัง ข้อคิดเห็นจาก สภาปฏิรูปด้วยนะครับ แล้วก็มันต้องเชื่อมโยงกันทั้งหมดนะ แล้วก็ฟังเสียงภาคประชาชนด้วยนะครับ ว่ามีอะไรยังไงที่มันจะเกิด เกิด จะลดข้อขัดแย้งในอนาคตให้ได้นะครับ แล้วก็สร้างธรรมาภิบาลใน ระบบบริหารราชการแผ่นดินให้ได้นะครับ ในอนาคต แล้วเขาไม่เด่นตรงไหนล่ะ ก็คุณตั้งกันขึ้นไปเอง ก็คุณตั้งกันมาเองนั่นแหละ ก็มาจากสื่อ ผมก็เห็นจากสื่อ ผมไม่ได้ตามสื่อนะ ก็เห็นสื่อมันเขียนมาเองอยู่แล้ว นะ ก็ตั้งตามมติของที่ประชุมตามในส่วนของเขา เขามีการประชุมคัดเลือกคัดสรรกันมาแล้วนะ ภายในเขาก็คุยกันมานะครับ ผมไม่ได้หมายความว่าใครจะเก่งไม่เก่ง ทุกคนเก่งหมดอะ เป็นได้หมดทุกคนนะ แต่ผมถามว่าประธานคนเดียวเนี่ยมันชี้ทุกอย่างเลยหรือไง ผมอยากจะรู้ตรงนี้ เขาก็มีคณะกรรมาธิการคณะย่อยศึกษารายละเอียด แล้วเวลาประชุมอะไรจะทำอะไรขึ้นมา ประธานสั่งไม่ได้หรอก มันต้องเป็นเรื่องของมติทั้งหมดเห็นชอบร่วมกัน สามสิบห้า คน เขียนออกมาผม แล้วผมถามว่าคน สามสิบห้า คนเนี่ยมัน สั่งได้ทุกคนเหรอ ใช่ไหม เพราะทุกคนก็มีเขาเรียกอะไรมีความรู้ความสามารถอาวุโสทั้งนั้นแหละดูสิ ไม่ ผมว่าสั่งกันไม่ได้นะ ผมยังไม่รู้จะสั่งท่านได้ ยังไงเลย จะไปสั่งตรงไหนไม่รู้
อันนี้รู้สึกว่าเป็นพลเอกประยุทธ์หน่อย <laughs> เมื่อวานเดินจะแบบว่าเกรงๆไปนะฮะ
<laughs> เมื่อวานท่านพูดไปยิ้มไป
อันนี้แหละ อันนี้แหละใช่ฮะกำลังดีเลยครับ คือพูดความจริงกันว่า
ค่ะ
แล้วบวรศักดิ์แล้วมันยังไงเหรอ แล้วเขาเขียนคนเดียวเหรอ
อืม ค่ะ
แล้วไม่มีกรรมาธิการเหรอ
<laughs>
ก็จริงหมดนะที่ท่านถามอ่ะ ใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะใช่ค่ะ แล้วเดี๋ยวลองดูนะ ถ้าหากว่ามีผู้สื่อข่าวไปสอบถามท่าน เพราะว่าตอนนี้เนี่ยกระแสของสังคมก็มีแอบพูดแบบ นี่เขาเรียกรัฐธรรมนูญฉบับบวรศักดิ์บ้างแหละฉบับจุฬา
<laughs> อืม
ฉบับนิด้าคอนเน็กชันบ้างแหละเนี่ยนะคะ แต่วันนี้คุณวิษณุเครืองามค่ะ รองนายกรัฐมนตรีนะคะ ให้สัมภาษณ์ว่ารายชื่อทั้งหมดนั้นพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาเป็นคนเลือกด้วยตัวเองค่ะ ตนช่วยในการทำหน้าที่ตรวจสอบเท่านั้น และความเห็นในที่ประชุมร่วม มีการสอบถามที่มาของแต่ละบุคคลเท่านั้นไม่มีเรื่องขัดแย้งอะไร โดยรายชื่อไม่ได้เจาะจงว่าใครทำหน้าที่อะไรมาก่อน ผู้สื่อข่าวถามหลายคำถามทีเดียวค่ะ อย่างเช่น มีเสียงวิจารณ์ว่ารัฐธรรมนูญที่กำลังจะยกร่างขณะนี้เป็นฉบับบวรศักดิ์ อาจารย์วิษณุก็บอกว่าไม่รู้ ยังไม่เห็นว่ามีการกล่าวหาอะไร หากรู้ว่ากล่าวหาอย่างไรจะได้ตอบกลับได้ถูก แต่ตนก็มองว่าเป็นรัฐธรรมนูญที่ไม่มีสี หรือเรียกว่ารัฐธรรมนูญตาบอดสีนะคะ อีกคำถามหนึ่งถามต่อว่ารัฐธรรมนูญฉบับใหม่นี้เนี่ยอาจจะถูกตั้งฉายาว่ารัฐธรรมนูญสีชมพู หรือฉบับจุฬานิด้าคอนเน็กชันท่านก็ตอบย้อนกลับไปว่า ถ้าหากว่าไปดูรายชื่อบุคคลจะเห็นว่ามีหลายสีนะ สีเขียว สีเหลือง สีแดง สีชมพูมีหมดเลย ยืนยันว่าเมื่อตั้งบุคคลขึ้นมาไม่ได้นึกเลยว่าใครสีไหนหรือ connection อะไร เพราะทุกคนนั้นมีด้วยกันทั้งนั้น แต่มี connection ไม่เป็นไร ขออย่าเป็นการสมรู้ร่วมคิดหรือวางแผนลับก็แล้วกันนะคะนอกจากนี้ค่ะนายกรัฐมนตรีก็ได้เห็นชอบการจัดตั้งเวทีคู่ขนานกับสภาปฏิรูปแห่งชาติ สี่ เวทีค่ะ คือ หนึ่ง เวทีวิชาการของสปช.มีผู้เชี่ยวชาญและชำนาญการที่ดำเนินการได้เองทันที สอง เวทีของบุคคลที่จะไปช่วยเป็นกรรมาธิการของสปช.เมื่อระเบียบข้อบังคับการประชุมของสปช.แล้วเสร็จก็จะดำเนินการได้ สาม ค่ะเวทีที่รัฐบาลตั้งคล้ายกับสมัยของรัฐบาลนางสาวยิ่งลักษณ์มีผู้เข้าร่วมประมาณ สามร้อย คนแบ่งเป็น สาม ด้าน คือการเมืองเศรษฐกิจพลังงานและก็ด้านสังคม โดยพิจารณาจากคนที่ไม่ได้ถูกเลือกให้เป็นสปช.และความสมัครใจและความสนใจเป็นหลัก มีสภาที่ปรึกษาเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติเป็นเจ้าภาพ พื้นที่จะเป็นที่ศูนย์ราชการแจ้งวัฒนะนะคะ โดยจะเริ่มเมื่อออกระเบียบสำนักนายกมารองรับ คาดว่าจะเสนอให้ครม.พิจารณาได้สัปดาห์หน้า และเวทีที่สี่ เป็นเวทีที่กอรมนร่วมกับกระทรวงกลาโหม จะไปตั้งเวทีในระดับจังหวัด จะแบ่งเป็นรายภาค โดยทั้งสี่เวทีนั้นก็จะใช้งบประมาณไม่มากนักค่ะ
อืม ผมว่าสื่อชี้นำไปผิดทางอ่ะคือ
อืม
มันจะเป็นรัฐธรรมนูญฉบับบวรศักดิ์ฉบับสีชมพูสีอะไรได้ยังไงในเมื่อยังไม่ได้เขียนกันเลยอ่ะ ใช่ไหมครับ
<laughs> ค่ะ
แล้วก็ตัวบุคคลที่มาอยู่ในกรรมาธิการเนี่ยมันก็มีมากมายหลายที่มาแล้วแต่ละคนอายุปูนนั้นกันแล้วก็อย่างที่คุณต้นพูดเมื่อวานว่ามันก็ต้องรู้จักคนมาหมดเหมือนข้าราชการน่ะ
ค่ะ อืม ค่ะ
อืม
ค่ะ
มันก็ต้องผ่านทำงานร่วมกับพรรคนั้นพรรคนี้มานะครับเรารอดูกันที่เนื้อหาว่ามันตอบโจทย์ปัญหาของประเทศไหมดีกว่า และถ้าเราไม่รอเนี่ยนะครับเราก็เสนอเลยว่าเราอยากเห็นการแก้ไขหรือเขียนรัฐธรรมนูญที่ต้องมีประเด็นอะไรอยู่บ้างมันก็จะเป็นฉบับเราไงใช่ไหมฮะ
ค่ะ
ถ้าทุกคนช่วยกันเสนอเข้ามามันก็จะไม่เป็นฉบับของใครทั้งนั้นและมันไม่มีทางเป็นฉบับของใครได้ด้วย
อืม
เพราะมันมาจากคณะกรรมาธิการเขียนส่วนหนึ่ง
ตอนเนี้ยอืม ค่ะ
สภาปฏิรูปยังส่งตามมาอีกส่วนหนึ่ง
ค่ะ
สนช.ก็เสนอได้ประชาชนก็เสนอได้องค์กรคู่ขนานภาคประชาชนที่ตั้งขึ้นก็เสนอได้
อืม
บรรยากาศมันจึงต้องคอยดูว่าเวลาภาคส่วนอื่นๆเสนอเข้ามาเนี่ยกรรมาธิการเขารับฟังหรือไม่
ค่ะ
อืม
จุดใหญ่อยู่ตรงนั้นนะผมว่า
คือตอนนี้ถ้าสื่อมวลชนพยายามจะตั้งคำถามชี้นำสังคมว่ามีการแบ่งแยกสีกันภายในคณะกรรมาธิการแบบนี้เนี่ย
ครับ ครับ
มันเดินหน้าไปได้ยากมากนะคะ เพราะเราก็จะตั้งโจทย์แล้วก็ตั้งธงว่านี่คือกลุ่มนี้กลุ่มนั้นกลุ่มนี้
และนี่มันเป็นการตั้งโจทย์เพื่อย้อมสีประชาชนด้วยนะ
อืม
คุณคุณคิดว่านี่เป็นคำถามของประชาชนไหม
ไม่ใช่
ไอ้บวรศักดิ์รัฐธรรมนูญฉบับบวรศักดิ์เนี่ย
ฉบับเออ
เนี่ย
คุณคิดว่ามันอยู่ในหัวประชาชนเนี่ย
ไม่
ผมกำลังจะ
ไม่มี
อะค่ะอืม
ผมกำลังจะลองคุยกันดู
ครับ
ว่า
ค่ะ
ทั้งสองท่านรวมถึงคุณผู้ชมด้วยคิดว่าใครครับที่ถามว่ารัฐธรรมนูญฉบับบวรศักดิ์ใช่หรือไม่
ใครถาม
ก็สื่อมวลชน
อืม
ประชาชนเชื่อว่าไม่มีใครคิดแบบนี้เลยนะคะ
ใครจะทันคิดนะใช่ไหมฮะ
แต่เวลาที่เขาให้สมัคร ด้านปล่อยคุณมานิตสุขสมจิตไปสมัครคนเดียว
อ่า
ด้านปฏิรูปสื่อเพราะอะไรเพราะพวกคุณมัวแต่ทำตัวเป็นสื่อที่ไร้การปฏิรูปไง
ครับ ครับ
ถึงเวลาที่เขาให้คุณไปสมัครปฏิรูปคุณก็ไม่สมัครปล่อยให้ท่านมานิตสุขสมจิตไปคนเดียว
เรื่องอะไรจะไปสมัครไปสมัครก็เท่ากับมัดมือมัดปากตัวเอง
เออ
อยู่ยุยงปลุกปั่นงี้ดีกว่า
ยุยงปลุกปั่นยุยงปลุกปั่นอย่างนี้เหรอ
เออ ใช่เข้าใจไหมฮะท่านกสทชวันนี้ท่านมีปัญหาเรื่องตัวเลขเงินอีกแล้วเดี๋ยวจะรายงานนะฮะ ครับ
เออนะ
<laughs> ค่ะ ส่วนภารกิจค่ะ หลังจากที่ได้คณะกรรมาธิการยกร่างทั้ง สามสิบหก คนแล้วนะคะ พรุ่งนี้ค่ะ ตอน หกโมงครึ่ง หกโมงเช้านะคะ จะมีการเข้าสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่วัดพระศรีรัตนศาสดาราม หรือว่าวัดพระแก้วนะคะ มีการสักการะพระพุทธมหามณีรัตนปฏิมากร สักการะพระสยามเทวาธิราช ณ พระที่นั่งไพศาลทักษิณ และสักการะศาลหลักเมือง เพื่อความเป็นสิริมงคลก่อนเข้าปฏิบัติหน้าที่อย่างเป็นทางการค่ะ จากนั้นจะเดินทางกลับมาที่สำนักงานเลขาธิการสภาผู้แทนราษฎร ทำกิจกรรมสร้างความสัมพันธ์ และรับประทานอาหารเที่ยงร่วมกัน และบ่ายโมงจะมีการประชุมคณะกรรมาธิการยกร่างทั้ง สามสิบหก คนอย่างไม่เป็นทางการ เพื่อแลกเปลี่ยนความคิดเห็นเกี่ยวกับแนวทางในการดำเนินงานนะคะ สำหรับวันที่ หก พฤศจิกายนค่ะ คุณบวรศักดิ์นะคะ ก็จะมีการนัดประชุมคณะกรรมาธิการยกร่างรัฐธรรมนูญนัดแรก ช่วงเช้าเพื่อเลือกรองประธาน เลขานุการคณะกรรมาธิการ โฆษก แล้วก็ฝ่ายอื่นๆที่เกี่ยวข้องค่ะ
อืม
มันดูเป็นไทยๆดีนะฮะ <laughs> คือดูมีความเป็นเอกลักษณ์ของชาติดีก่อนทำงานก็ไปไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่
อืม ค่ะ
คนทั้งสังคมนั้นให้ความเคารพนับถือนะครับ หลักๆก็จะเป็นพระแก้วมรกตกับพระสยามเทวาธิราช
มาที่สปชผมไล่ให้ฟังกันละกันนะครับสปชวันนี้ที่รัฐสภามีการประชุมโดยคือมีประธานสปชหมาดๆเลยนะครับคุณเทียนฉายกีรนันท์ทำหน้าที่มีหลักใหญ่ใจความก็มีหนึ่งคุณเทียนฉายขอบคุณสมาชิกที่ผ่านข้อบังคับการประชุมเมื่อวันที่สามพฤศจิกายนนะครับอันที่สองกำชับให้สมาชิกแจ้งรายชื่อร่วมประชุมนอกรอบอันที่สามกำหนดแนวทางปฏิรูปประเทศวันที่เก้าถึงสิบพฤศจิกายนนี้ที่โรงแรมเซ็นทราศูนย์ราชการ
อืม อืม
นะครับแล้วก็อันที่สี่ลงชื่อเป็นคณะกรรมาธิการปฏิรูปทั้งสิบแปดด้านแล้วก็เขาก็เข้าสู่วาระการประชุมกันไปนะครับทีนี้มาถึงเรื่องของกกต.บ้าง
ครับ
กกต.
ซึ่งได้รับมอบหมายงาน
อืม
ว่าให้เหมือนเสมือนเป็นตัวแทนรับเรื่องร้องเรียนรับความคิดเห็นในการปฏิรูปจากประชาชน วันนี้คุณภุชงค์นุตราวงศ์เลขาธิการคณะกรรมการการเลือกตั้งหรือกกต.ก็เปิดเผยว่าสำนักงานกกต.ได้รับการประสานงานจากคณะรักษาความสงบแห่งชาติหรือคสช.และสภาปฏิรูปแห่งชาติหรือสปช.แล้วซึ่งมีความประสงค์ที่จะขอความร่วมมือให้สำนักงานกกต.ประจำจังหวัดทั้ง เจ็ดสิบเจ็ด จังหวัดปฏิบัติหน้าที่เป็นศูนย์ประสานงานในการช่วยสนับสนุนการปฏิบัติงานของสปช.
รวมทั้งสมาชิกสปช.ในจังหวัดนั้นๆด้วยในส่วนแรกจะทำในลักษณะหน้าที่ของฝ่ายธุรการด้วยการเป็นศูนย์รับเรื่องราวทั้งหมดที่ประชาชนในพื้นที่ต้องการเสนอแนวคิดการปฏิรูปเรื่องต่างๆทั้ง สิบเอ็ด ด้านเพื่อเป็นการรับฟังความเห็นในพื้นที่ไม่ต้องเดินทางมาที่กรุงเทพมหานครส่วนที่สองก็คือการให้ใช้พื้นที่ที่เปิดโอกาสให้สมาชิกสปช.ระดับจังหวัดได้พบปะกับประชาชนทั้งนี้การจัดรับฟังความเห็นในการปฏิรูปกำลังรอความชัดเจนจากทางสปช.ว่าจะมีขอบเขตอย่างไรซึ่งเบื้องต้นในทางสำนักงานกกต.พร้อมนะครับที่จะดำเนินการจนกว่าภารกิจของสปช.จะสิ้นสุดลงขณะนี้มีหลายจังหวัดที่สมาชิกสปช.ได้ประสานงานกับสำนักงานกกต.เพื่อให้ดำเนินการรับฟังความคิดเห็นของประชาชนในพื้นที่แล้วครับ
ค่ะ
ดีใจด้วยเพราะผมรู้กกตหลายๆคนอ่ะเขาฟิตเตะปีปั้งปั้งปั้งทุกวันเลย
ครับ ฮะ
รับเงินเดือนมาฟรีๆยังไม่ได้ทำอะไรไม่แต่เขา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 อยากทำนะ
อืม <laughs> ค่ะ
ครับ
อ่ะท่านก็ได้ทำแล้วนะครับ
ค่ะ ขอนึงย้อนกลับไปที่รายชื่อคณะกรรมาธิการยกร่างนิดนึงว่าพอได้รายชื่อออกมาแล้วเนี่ยทางกปปส.เขา
อืม
ครับ
มีความคิดเห็นอย่างไรกันบ้างเมื่อเห็นรายชื่อแล้วนะคะคุณเอกนัฏพร้อมพันธ์ค่ะโฆษกของกปปส.ก็พูดถึงรายชื่อที่ออกมานะคะว่าก็ถือว่าเป็นผู้ที่มีความรู้ความสามารถมีประสบการณ์รวมถึงเชี่ยวชาญทางด้านของกฎหมายมีความเห็นที่หลากหลายค่ะขณะเดียวกันก็มองว่าการที่คุณบวรศักดิ์ได้รับเลือกให้ทำหน้าที่ประธานนั้นก็มีความเหมาะสมเพราะว่าไม่ใช่คู่ขัดแย้งเป็นคนกลางและอิสระจากฝ่ายการเมืองนะคะคุณเอกนัฏยังบอกด้วยว่าประชาชนจับตารอดูผลงานของคณะกรรมาธิการอยู่ว่าจะสามารถทำผลงานออกมาให้เป็นที่ประจักษ์ต่อประชาชนหรือไม่เพราะทำงานภายใต้ความคาดหวังของประชาชนรวมถึงกรอบระยะเวลาที่ถูกกำหนดโดยคสช.ด้วยค่ะ
อืม
ครับอืม
รักคนตัดภาพมากเลย
ทำไมคะ
ทำไมฮะ
เมื่อกี้เอารูปคุณขิงอะคุณเอกนัฏที่เป็นแฟ้มภาพเออหล่อกว่าตอนนี้อีกนะ
หน้าตาสดใสนะตอนนั้นน่ะ หน้าตาสดใส
ทำไมอะ
เสื้อผ้าดูดี
ตอนนี้ไม่รอเหรอ
ไม่ไม่ตอนนี้ดูแก่
เฮ้ย
ดูดูเป็น
เฮ้ย
<laughs> ทำไมทำไมไปว่าคุณขิงอย่างนั้น
ผู้ใหญ่ขอโทษ ไม่ใช่
ขิงอยู่ไหน
ดูขออภัยนะขิงน้องขิงพี่ไม่ได้คือดูตอนนี้ขิงดูเป็นผู้ใหญ่ดูน่าแต่ตอนนั้นดู
ดูพร้อมแต่งงานแล้วอ่ะตอนเนี้ย
อื
อ่าอ่าอ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวก็ออกดราม่าอีกแต่ตอนนั้นดู
ม <laughs>
แล้วที่สำคัญเสื้อเสื้ออะไรดูดีนะขนาดเสื้อ
ใช่ตอนนั้น
ค่ะ
คอกลมก็ยังโอเคเออ
สดใสมากอ่ะ
อ๋อคุณขิงดูอยู่ข้างนอกเนี่ยค่ะ
ฮะ
แล้วนั่นน่ะนั่นน่ะเห็นไหมชุด
ค่ะ
คิ
เชิ้ตอะไรดูดีนะ
ขิงจะ
มีอะไรจะฝากบอกคุณขิงไหมคะ
ขิงจะเป็นแขกรับเชิญก็เดินเข้ามาเลยนะฮะ
ขิงพี่ไม่ได้ว่าขิงแก่นะขิงอย่าทำหน้าอยู่ข้างนอกนะ
<laughs> หัวเราะเอิ๊กอาร์กแล้วนะคะ
อ่ะ นะครับ
พักกันสักครู่หนึ่งค่ะและเดี๋ยวช่วงหน้าเนี่ยเราจะกลับมาติดตามกันในเบรกที่สองนะคะวันนี้มีการประชุมร่วมกันระหว่างครม.กับคสช.ด้วยจะมีประเด็นอะไรที่น่าสนใจเนี่ยนะคะรวมถึงใครที่มีมรดกเยอะๆมากกว่าห้าสิบล้านเขา
พวกเราสามคนรอดฮะเรื่องนี้
<laughs> มีไม่ถึงล้านเลย <laughs> เขาค่ะ
โอ้ย ผิดผิด
เอาเอาหลักแสนก่อนไหม
อะไรคะ หลักแสน
ผมพกมาหลายแสนทุกวัน
อะไรอะแสนสาหัส
อันนั้นใกล้ล้านเหมือนกันนะฮะ
อ๋ออ๋อนั่นหัวล้าน <laughs> เดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาติดตามรายละเอียดกันค่ะ